สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สามีเจ๊หมูนึกอยากทานไก่ตุ๋นซอสมะเขือเทศขึ้นมา นางก็เลยลงมือทำซะเองเลยค่ะ เจ๊หมูเห็นนางทำแล้วก็อดใจไม่ไหวค่ะกลิ่นเนี่ยหอมอบอวลไปทั่วบ้านเลยนะ บวกกับน่องไก่นุ่มๆฉ่ำๆตุ๋นกับซอสมะเขือเทศหวานๆนัวมันสุดๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆยิ่งอร่อยมากขึ้นเลยนะทุกคน ไม่รอช้าค่ะเราไปดูนางทำอาหารที่ครัวกัน เริ่มจากเราจะนำกระเทียมค่ะมาทุบให้พอหยาบๆทำให้เวลานำไปตุ๋นจะมีกลิ่นหอมมากขึ้นค่ะ ไม่ต้องทุบให้ละเอียดมากนะ จากนั้นนำหัวหอมที่หั่นแบ่งครึ่งไว้แล้วค่ะ มาหั่นออกเป็นสี่ส่วน แล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อมานำมะเขือเทศค่ะมาหั่นคั่วออก จากนั้นนำมาผ่าออกให้เป็นซี่ ให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำได้เลยค่ะ ไก่ตุ๋นซอสมะเขือเทศของเราจะขาดมะเขือเทศไม่ได้เลยนะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปค่ะนำแครอทที่ปอกเปลือกเสร็จแล้วค่ะมาหั่น โดยจะหั่นแบ่งครึ่ง แล้วค่อยหั่นให้เป็นชิ้นๆ ขนาดเท่าๆกันนะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มตุ๋นไก่ของเรากันเลยค่ะ เริ่มจากตั้งกระทะค่ะ เทน้ำมันลงไป น้ำมันเดือดได้ที่แล้วก็ตามด้วยกระเทียมที่เราทุบเอาไว้ค่ะ ผัดให้กระเทียมของเราเริ่มมีกลิ่นหอม จากนั้นตามด้วยน่องไก่ที่เราได้ล้างทำความสะอาดไว้แล้วค่ะ ตามด้วยหัวหอมที่หั่นไว้ค่ะใส่ลงไปได้เลย จากนั้นผัดให้ทุกอย่างเข้ากันเล็กน้อยค่ะ ต่อไปก็เทซอสมะเขือเทศ แล้วก็ปรุงรสด้วยพริกไทยป่น น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ เทลงไปได้เลย จากนั้นคนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันเลยค่ะ ให้น้ำซอสของเราซึมเข้าน่องไก่เลยเนาะ จากนั้นก็ตามด้วยมะเขือเทศ แครอทค่ะ อันนี้หั่นไว้ก็ใส่ลงไปเลยค่ะแบบจุกๆ คนคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันอีกรอบ คนไปเรื่อยๆค่ะจนมะเขือเทศ แครอทและก็น่องไก่ของเราสุก จากนั้นก็มาตักใส่ถ้วยเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ตักให้เต็มๆชามเลยนะ ทำทานเองเราก็จะใส่เยอะแค่ไหนก็ได้ตามใจชอบ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูไก่ตุ๋นซอสมะเขือเทศ ตักน่องไก่ชิ้นโตๆวางลงบนข้าวสวยร้อนๆ อร่อยรสมากเลยค่ะทุกคน จดสูตรไว้ทำตามกันดูนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ